พวงแล้ว พวงละเท่าไหร่ พวงละ 100
100
พวงละ 100 13 ถุง
มีเรทส่ง
ฮะ
มีเรทส่งอยู่ ถ้า 100 นึงก็
อ๋อ
100 พวงก็ 80 3
ถ้า 100 พวงก็ 70 บาท
75
75
80 200 200 ก็ได้ 75 ถ้า 100 พวงได้ 80
100 พวง 80 บาท
200 พวงขึ้นก็ 75
ถ้าพวงเดียวก็ 100 ถ้าพวงเดียวก็ไม่ส่งอะนะ
ว่าเอาเอง
ใครสนใจ แต่ต้องสั่งเยอะๆ นะ แม่ค้าไม่มีทุนส่งหรอก ทีน้อยๆ ถุงใหญ่นี่ถุงละ 300 หมูกระจกอร่อยมาก ใครอยากลองสั่งมาสักถุงหนึ่ง 300 ส่งให้ นี่คือหมูกระจกใส่บาร์บีคิว
ใส่เล่นคน
เอาไม่ให้เห็นคนทำไหม
ไม่ให้เห็น
ไม่ให้เห็น เห็นมือก็พอเนาะ
นั่งแค่คือ
ช่วยจะตาย ไม่ให้ลงยูทูบ <coughs> ต้องให้นายจัดการ อย่างนี้ส่งตามร้านค้าใช่ไหมเนี่ย พวงละ 100 13 ถุง ได้กำไรสามถุง แม่ค้าคนไหนสนใจ ทักมาได้เลย ตุลซิงชาแนล
แล้วก็ไปตัดต่อ
อยู่โน้น อยู่โน้น ออกกับพื้นตะกอง
เนาะ แป๊บเดียวเนาะ จะอยู่นู่นนะ แป๊บเดียวโก
ก็แบบสี่ห้าคนนะ
อืม
600-700 คน
อันนี้ก็ทำเป็นพวง อันนี้ไม่ได้ใส่บาร์บีคิวเหรอ ใส่ไหม ไม่ได้ใส่ ใส่ ถ้าใส่มันไม่มีติด ไม่ค่อยติดอ่ะ
มันเค็ม ในตัวมันเค็มอยู่แล้ว ใส่เยอะตัวมันกินไม่ได้ที่สุด
ขมอ่ะ
มันเค็มเกิน มันจะเค็มเกิน ในตัวมันเค็ม
ถ้ารอบได้เค็ม
มันจะมีรอบที่ตัว บางทีตัวมันก็จืด
อันเราใส่รสอื่นมั่งไม่ได้เหรอ แบบรสอะไร
แต่เขาไม่นิยมกัน
นิยม
เพราะมันมีกลิ่น มันไปแขวนๆ ไว้ มันจะมีกลิ่น
อ๋อ
หมูเจ้าตัวมากเป็นบาร์บีคิว
จะมีบาร์บีคิวแค่นั้น แล้วก็รส original แค่นั้น
พอนั่นแล้วไอ้ตัวมันจะเป็นตุ่มๆ หน่อยใช่ไหมเออ
เป็นตุ่มน้อยๆ
เป็นตุ่มน้อยๆ มันไม่ได้เนียนแบบนี้
บางบัวทอง
เนี่ย เป็นที่มันขายอยู่ซุ้มเองอะ
มันมีทุกปั๊ม มีทุกปั๊มแหละ นี่ไปทางบางบัวทองแล้วมีทุกปั๊มอะ มันมีมาคนมาส่ง
ตรงจิฟฟี่ก็มี ปั๊มจิฟฟี่
น่าจะไปแต่ปั๊มจิฟฟี่ก็มี
เราไม่ลงไปดู
แต่ปั๊ม
กินกับส้มตำ กินกับน้ำพริกหนุ่ม
เรามีรสชาติ มันสามารถกินเปล่าๆ ได้ไง
เพราะมันเป็นรสชาตินัว
มันเป็นพิเศษ
ถ้ามันเปิดใจฮับของเฮาอะ มันต้องเอาต่ออยู่ มันมาก็บอกเขาเปิดใจ
มันจะมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว แต่